ครับสวัสดีครับวันนี้ เราจะพาไป รีวิวฟาร์มไก่นะครับ ที่เราเพิ่งจะทำเสร็จไป ก็จะได้ไปดูผลงานที่ผ่านมาว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้ก็คือจะรีวิวให้ดูอย่างละเอียดเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาเดินทางไปพร้อมกันครับผมไปเลยครับไปเลย เล่น ยอดเลยตัวนี้น่าอิจฉามีเมีย16ตัวนะครับมีเมีย6ตัวเลย แต่ละล็อกก็จะประมาณนี้เหมือนกันหมดนะครับ นี่แหละครับ6ล็อกนะครับฝั่งหนึ่ง เหมือนกันนะครับอีกด้านหนึ่งก็เหมือนกัน ถูกกันเป็น2ฝั่ง พ่อพันธุ์จะมีทั้งหมด2ตัวนะครับส่วนแม่พันธุ์ทั้งหมด12ตัว จะพาเดินดูรอบๆนะครับอันนี้ป่ากล้วย เผื่อวันไหนก็ออกมาซ้อมมาปล่อยเล่นได้นะครับตอนนี้โอ้โหไก่นี่ชอบเลยครับเขี่ย นี่ด้านข้างนะครับด้านข้างก็เหมือนกันครับ มีด้านหลังนะครับ ตะข่ายก็เหมือนกันนะครับสูง1.50 เมตรอีก3ก้อนเหมือนกันนะครับชน ไม่ต้องเสริมนะครับ นี่ดูอีกทีนะครับ ข้างในก็ประมาณนี้ ส่วนห้องกลางนะครับลืมบอกไปเมื่อกี้มีกั้นห้องระหว่างห้องนะครับเป็นกั้นเฉียงๆ ป้องกัน ตัวเมียนะครับบินข้ามหากันได้นะครับตัวนี้ นี่ครับผมมีกั้นอยู่นะครับผมกันตัวเมียบินข้ามหากันแต่ละล็อก เหล็กที่ใช้นะครับตัวนี้ใช้ วัสดุที่เหมาะสมนะครับเหมาะสมกับ งานกับวัตถุประสงค์ที่ใช้ก็คือฟาร์มไก่ เหล็กที่ใช้เป็นเหล็ก2x1นะครับ2x1เกือบทั้งหมดเลยนะครับด้านนอกทั้งหมดเลย ส่วนแปรก็เป็นแปรกาวไนท์นะครับ เหมาะสมกับงานแล้วก็เหล็กประตูต่างๆก็ใช้เป็นนิ้วคูณนิ้วทั้งหมดนะครับ นิ้วคูณนิ้วทั้งหมดเลยภายในเป็นนิ้วคูณนิ้วแต่ก็แข็งแรงนะครับเขย่าไม่มีโยกลมพัดไม่มีติงนะครับผมตัวนี้ แน่นตึบเลย ใช้เวลาสร้างหมดก็7วันนะครับ7วัน7วัน7วันเต็มๆรวมใส่ตะข่ายทั้งหมด ก็สวยงามตามท้องเรื่องโอเคนะครับผม แล้วมีอะไรมาเล่าให้ฟังเดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ